ง ก็เลยสิไปเฮ็ดคอนเทนต์ ว่าติ อย่าไปจับงูสิงอยู่นั่นมาเด้อ มีบ่ล่ะงูสิงอยู่นั่นน่ะ
ฮะ
เดี๋ยวไปจับงูสิงมาต้มให้กันกินอีก เอ้ย
โอ้ย บ่ได้ไปจับงูสิง ไปจับ บ่ได้ไป บ่ได้ไป
ไป เจ้าบ่ถ่าข่อยบ่
ใกล้ มันใกล้
เจ้าบ่ถ่าข่อยบ่
เอ้า เจ้าสิมาฮอดยามใด ข่อยสิถ่าอยู่นี่ก็ได้เนี่ย
เออ ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
เออ ได้
ปักหมุดใหม่แน่
ข่อยสิถ่าเจ้าอยู่วัด
เออ เจ้านอน
เจ้าพิมพ์มาว่าบ้านโนนกลาง
บ้านโนนกลาง ตำบลเด้
ตำบลนี่แหละ มันอยู่ใกล้ๆ นี่แหละ
บ้านโนนกลางนะ
งาน บ่ไกลงานนี่
เจ้
บ้านโนนกลาง อำเภอท่าตูม
เจ้ เจ้าไปนอนไสเมื่อคืนนี่
ข่อยนอนปั๊มน้ำมัน
โอ้ ตาสีต้นแท้ นอนอยู่วาปีนะ
แม่น
โอ้ย เพิ่งออกมาเมื่อเช้านี่
เพิ่งออกมาเมื่อเช้า
เออ มากินข้าว มากินข้าวแวะเฮือนก่อนบ่
บ้าน เฮือนไผ
เฮือนข่อย
ว้าย มันคือใกล้แท้
มันบ่ไกล
ไกล
บ่ไกล บ่ไกล
เจ้าพิมพ์ว่าบ้านโนนกลาง ตำบลเมืองแก อำเภอท่าตูม
ห่วย ถ้ามาข้ามไปพุ่นบัดนี้
เมืองข่าบ่ได้ดิ
เอ้า ก็มันอยู่ใกล้ๆ กันนี่ล่ะ
โอ้ บ่ไกลดอก
ข้อยก็สิไปถ่ายเล่นๆ ข้อยจะนอนเล่นอยู่วัด
นอนถ่าอยู่วัดเด้อ เดี๋ยวข่อยไปหาเด้อ
โอเค ได้
เจ้ากินข้าวละไป
เพราะว่าชาวบ้านนี่เขาฮู้จักข่อยเบิดเด้
เจ้ากินข้าวละไป ซื้อข้าวไปฝาก
กินแล้ว ข้อยกินแล้ว บ่ต้องซื้อมา
อ้าว เฮามี
มีคนกินเนี่ย
เฮาอุตส่าห์มีใจซื้อข้าวไปฝาก บ่ยอมรับเฮาเสยว่ะ
กินแล้ว
เออ
โอ้ย เดี๋ยว GPS มันก็บอกแต่ข่อยเลี้ยวซ้ายตลอด
เมนูหยังบ่มื้อแลงนี่ ครัวคุณมอด
ฮะ
ครัวคุณมอดมีเมนูหยังมื้อแลง ต้มช้างปะ
เอ้ย หยังวะ
ต้มช้าง
ต้มช้าง
เออ
โอ้ย เจ้า
คือบ่
ไปเรื่อย
เอ้า เฮาไปเล่นอยู่บ้านช้างก็ต้มช้างตั๊ว
ๆ โอ้ย เขาว่าพาต้มช้างนะ
เอ้า
แต่น่องช้างแค่แน่อยู่
เออ น่องช้าง เอาต้มน่องช้าง
ลาบช้างใส่ยอดงา
เออ ลาบช้างใส่ยอดงา เออ
มหาหิงก็อยู่นี่บ่
เออ อยู่นี่ล่ะนี่ ข้อยสิเว้าพื้นให้ฟัง ขึ้นรถได้ บ่ยอมนอนในรถ ไปนอนโกนจนฮอดสุดทาง
โอ้ย รถมีนอนคือบ่นอน จะได้จะไปนอนโกน
ยังว่า
จังได๋จะหายใจอิ่ม
ยังว่า ไปอยู่มุดอยู่ในโกนแหม
เพิ่นไปตำบลเมืองแกบ่ เมืองข่าบ่ได้บ่
เออ ไอ้คำมอด
เมืองข่า
มาหาว่าเจ้าสิไปเมืองแก้ เมืองของแก้บ่
บ้านนี่ข่อยฮู้จักเบิด ข่อยขุดแมคโครเขาออกมาเบิ่งเต็มบ้าน
บ่
แต่ว่าข่อยเสียใจตรงที่ว่าเขาโกงข่อยนี่แหละ
เอ อ
แต่ว่าประโยชน์นั่นตกอยู่กับหมู่บ้านแบบอย่างดีเลย ข้อยก็เฮ็ดไป
เจ้ จะไปขุดห้วยเขาบ่
โอ้ย ข้อยพากันเอาอันพะลานหินออกลงไปอีก 2 เมตร จะคิดเบิ่งว่าลำบากส่ำใด
เออ
สู้จนว่า
ครับ เป็นคนดีตัวนี้เนาะ
คนดี คนดีที่เสียแล้ว
โอ้ ข้อยก็เพิ่งฮู้ได้ว่าเจ้าเป็นคนดีแหม
คนดีที่เสียแล้ว
โอ้
ผู้ใหญ่บ้านที่คนนี้ก็ปากออกคือกันแล้ว
เจ้
ไอ้กุ้งเนาะ เราก็เห็นบ่อยเห็นงานเนาะ เขาเขาเป็นพยานได้
เจ้ เจ้
แต่ว่าก็ซอยหยังบ่ได้
เจ้
มันเป็นคดีแพ่ง
เจ้
มันได้บ้านผู้ใหญ่บ้านหลังเหลือง
โอ้
ๆ ข้อยฮู้จักปะหยัง
ไม่ ถ้าเจ้าฮู้จักกับพี่น้องเจ้าอยู่นี่หลายตัวนี่ ฮะ
เอา เดี๋ยวจักหน่อยสิออกไปหาหมู่อยู่ หมู่ตำรวจอยู่ใกล้ๆ งานนั่นล่ะ นั่นก็คือ มันก็ให้ไปบ้านมันเนี่ย
ต้มไก่ถ่าบ่ล่ะ
เอาหาปลา
โอ้ กินปลาอีกแล้ว
หาปลาไปถ่า
เออ กินปลาก็ดีกว่างูสิงอยู่ดอก
เออ ก็ใกล้แน่
เออ จะต้มแต่งูสิงให้หมู่กินก็พอ
เนี่ย จะเบิ่งดูนี่ มี
อีหยังก็โคราชว่าหยังอะ
โคราชบ้านเอง
เออ
ไม่ต้องเกรงใจกันว่ะ ถ้าไปบ้านฉันห่อข้าวไปด้วยจักติ๊บเด้อ
เออ ห่อข้าวมาบ้านฉันจักติ๊บเด้อ
แต่ว่าผมก็พูดไทยโคราชได้คือกันเด้
มาหาว่า
ถ้าไปอยู่โคราชก็พูดโคราช ถ้ามาโนเขมรก็แย่เขมรนะ
นี่แหละบ้านนี่ล่ะ
ใช่
บ้านหลังนี้ก็เฮือนผู้สาว
ว้าว
โอ้
แต่ว่าแม่นผู้สาวข่อยฮู้แต่ว่าเพิ่นเป็นสาว
เออ
โอ้ ฝนมาแล้วเสี่ยบี้
มาก็บ่ตกดอก มันก็ทำท่าซื่อจังซี่ล่ะ คือหมู่บ้านนี่
บ่ตกดอก
ฮอดแล้วเนี่ย ข่อยฮอดบ้านโนนกลางแล้วนี่
เออ ข่อยกินข้าวก่อน ข่อยสิพาออกไปคั่นน่ะ ข่อยกินฮอดเจ้า
กินก็กิน นี่เด้ เขาเขียนไว้บ้านโนนกลาง
ของแซ่บ
ผักบักหลายเลย ข่อยเก็บไปฝากเจ้าอยู่ เนี่ย
อีหยัง
ผักอีหยังเกาะ
รอรักใต้ต้นกระโดน
ผักกระโดน ผักเม็ก ผัก
คอยน้องที่ช่องเม็ก <laughs> เป็นเพลงหรือว่าเดี๋ยวนี้
อีหินบ่ โอ้ย ผักหลายอยู่เฮือนข่อย
ผักกระโดนและผักอีหินนี่
โอ้ย บัดฮ้องเทิงเวที ฮ้องมีแต่ลิขสิทธิ์ บัดฮ้องให้ฟังอ่ะ
เนี่ยนะ ข่อยสิฮอดสระแล้วเด้นี่ อันนี้บ้าน หมู่บ้าน อันนี้สระ
เออ
ข่อยสิฮอด
ถามอีหลี เจ้าคิดฮอดข่อยบ่นี่
โอ้ย ข่อยคิดฮอดเจ้า ข่อยกองคนกองคอยอยู่หั่น ข่อยไห้
เจ้
ไห้ขี้มูกโป่งเลยวะ
ไห้ในห้องน้ำอยู่ปั๊มแม่นบ่
เออ
ไห้ออกมาหลายๆ แม่นบ่
ข่อยบ่กล้าไห้ให้คนเห็น ข่อยอยากอายไปนั่งไห้ในห้องน้ำ
เออ เออ
ให้เขา ไปไห้ในห้องน้ำ ออกมาก็เช็ดน้ำตาออก
เออ เปียกเบิดเนื้อเบิดโตว่าติ
คิดฮอดเจ้าแฮง
เออ
โอ้ เพิ่นมาเฮ็ดลานพุทธปูนแล้วก็นี่ๆๆ เบิ่งพระลานหินนี่ ข่อยสต็อกไว้นี่
ไส
เป็นภูเขาอยู่
โอ้ เจ้าเอาหินมาสต็อกไว้บ่นี่
สต็อกไว้ในวัดพุ้นน่ะ
โอ้ คนดีตัวนี้ กบแปดไป
ถูก
เออ ไป
นี่ซองตำบักหุ่งให้เพิ่นกินแซ่บๆ แหน่
มากินตำบักหุ่งมานี่เบิ่งดู
ข่อยปล่อยไก่ไว้นี่ตัวหนึ่งจักอยู่บ่บุนี่
เบิ่งดิ อ้าย
ผัดหมี่
ตำบักหุ่ง
โอ้
กะปูไหม
บ่แม่นตำ ผู้ใดว่าตำบักหุ่งเลยนี่
ตำหยังอะนะ
ตำมะละกอตัว
โอ้
โอ้ย ตาย
5 บาทอีกแล้ว ปลาทูเค็ม
นี่เสี่ยบี้จะเบิ่งดูนี่
ใช่ ปาด เจ้าก็เฮ็ดขุดงามมาตัวละเนาะ
ข่อยขุดเลิกลงไปบ่แม่นน้อยๆ แล้วข่อยสู้จนว่าเนี่ยข่อยบ่ได้เงินเลย
สมกับเจ้าถือโกงดีว่ะ
บ่แม่นน้อยๆ ข่อยอยู่นี่ 3 เดือน อยู่กับเมรุก็ยัง
พู้น นอนอยู่ในวัดน่ะ
อยู่แถวนี้จนเขาเฮ็ดจนพังแท็งน้ำขึ้นมา พอข่อยขุดได้เสร็จแล้วเขาก็มาเฮ็ดแท็งน้ำเก็บน้ำของมัน
เออ เจ้าได้บุญหลายได้อ้าย
อันนี้ก็ตั้งแต่เพตั้งแต่ข่อยอยู่บ่ทันได้เฮ็ดหยังจักเทื่อ
เจ้าได้บุญหลายดีว่ะ
โอ้ยเนาะ
นี่ล่ะคนมีบุญก็เป็นจังซี่ล่ะ คนมีบุญ
เสี่ยบี้เอ้ย ข่อยเฮ็ดให้เขาว่าได้
ไปแล้ว
เออ
แต่ว่าไอ้ เขาเอิ้นว่าอิหยังวะ ประโยชน์มันตกอยู่กับหมู่บ้านนั่นล่ะ
ก็ดีตัวหมู่บ้านได้กินได้ใช้ได้อยาก เจ้าก็ได้บุญหลายตัว คนทั้งหมู่บ้านเป็นร้อย
มันบ่แม่น
คนโกงเจ้าแค่คนโกงคนเดียวแหม
เอาประโยชน์ชาวบ้านใช้เป็นร้อยเป็นพัน
เออ คนเฮ็ดบาปกับเจ้าแค่ผู้เดียว เจ้าอย่าไปคิดหลายอ้าย สู้ใหม่ ข่อยสิพาเจ้าสู้เอง
ข่อยนอนอยู่ใกล้เมรุข่อยก็นอน
เออ เอาไว้ส่ำนี้ ให้เจ้าได้ถ่ายยูทูบลงก่อน
โอเค เอา
เอา
โอ้ย ฝนก็มาวะ
เอา พ้อกันคลิปหน้าเนาะอ้าย
โอเค ครับ ครับ สวัสดีครับ
ครับ ลาไว้ส่ำนี้ครับ อ้ายคำมอดคิดฮอดครับพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้า
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ